ผมไม่เคยตื่นเต้นกับการแสดงวัดหลวงพ่อบทน้อยมาหลายปีแล้วผมทำการแสดงที่นี่มา ตั้งแต่อายุ 25
นี่5 ปีผ่านมาแล้วใช่ไหม
สิมึงแหงหัวหน้าขัวล้อ
บ่ายแล้ว
เป็นแผลแยะแผลผ่าแยะ
พี่เอกครับเอางี้ก่อนเดี๋ยวก่อนคือผมอยากจะได้พี่
อายุเป็นเพียงตัวเลขนะครับผมทำการแสดงที่นี่มาเป็นปีที่
ครับ
11 นะครับผม มีความคุ้นเคยกับที่นี่มากเรียกว่ามาแสดงทุกครั้งก็แทบจะไม่ตื่นเต้นอะไรแล้วเพราะว่าสนิทกับทั้งแม่ค้าทั้งพนักงานที่วัดทั้งพระภิกษุสงฆ์รวมถึงท่านผู้ชมนะครับแต่วันนี้ผมตื่นเต้นมากแล้วก็ประหม่ามากเลยนะครับ
ครับ ครับ
ก็เมื่อคืนแรกยังมาทำการแสดงปกติอยู่นะครับก็ไม่นึกว่ากลับไป ไอ้
อ๋อ
โรคแบบนี้มันจะ
ใช่
โรคไหนนะเอโรคไหนนะ
ปัจจุบันไปผ่าไส้ตันมา
ใส่ติง
ไอ้ชิบหายมึงทำอะไร
มึงจะไปเยี่ยมข้าวไง
มึงให้บอลเขาหัวเราะ
พี่เอกครับผมอยากเห็น
ขอโทษพี่กูเลยนะ
ได้ข่าวว่าแผลประมาณ4 เมตรกว่า
ครับผม
สี่เซนก็พอแล้ว
4 เซน 4 เมตร
มึงผ่าส้นตีนอะไร4 เมตร
ขอดูแผลหน่อย เปิด
โอ้โห ทำไมแผลมันนูนขนาดนี้เนี่ย
เฮ้ยปูดแผลปูดแผลปูดอยู่ข้างบน
มึงแจ้งแผลไปแล้ว
อ๋อแสดงว่า
มึงนะ
เขาไปขดไส้อยู่ข้างล่างแน่ๆเลย
ไม่ใช่ ไม่ใช่เย้หัวเราะอย่าแผลแยะ
เอาไหม
แผลแยะแผลแยะคนที่ไหนเรียกแผลแยะวะแผลแหกอะไรก็ว่าไป
แผลไม่ฉีก
ฉีกแหกแตกเวอร์ว่ะ
คนนครสวรรค์นะแผลแยะ
อ๋อจ้ะจ้ะ
วันนี้ก็รู้สึกดีใจที่ได้กลับมาทำการแสดงนะครับถึงว่ายังกลับมาเวทีการแสดงนะครับก็ถ้าไม่ใช่ที่นี่นะครับผมคงจะลำบากเพราะว่าปกติการรับงานไปแสดงทุกๆที่ถ้าเกิดหัวหน้าคณะหรือว่าหัวหน้าผู้นำทีมงานทำการแสดงไม่ได้เนี่ย ต้องเป็นเรื่องใหญ่ บางที่อาจจะยกเลิกการแสดงเลยหรือว่าต้องถูกปรับเงิน
ครับ
นะครับแต่ว่า
ครับ
เราก็มีความสนิทกับท่านพระครูเมื่อเย็นท่านยังถามผมด้วยความเป็นห่วงก็ไม่อยากให้หักโหมนะครับก็แต่หลังจากงานนี้แล้วเราก็มีงานสำคัญมีงานเราแสดงลิเกคอนเสิร์ตที่จังหวัดวันที่
ครับ
22 เราแสดงที่จังหวัด
ปราจีนบุรีวัดบางปลาร้า
วัดบางปลาร้านะครับอำเภอบ้านสร้างนะครับจังหวัดปราจีนนะครับคืนหนึ่งแล้วก็วันที่
ครับ
29 เราก็แสดงลิเกคอนเสิร์ตอีกที่ วัดสามวิหารนะครับอำเภอเมืองจังหวัดอยุธยานะครับยังไง2งานนี้คงต้องหาให้ทันนะครับเพราะว่าเป็นงานใหญ่ด้วย
ครับ
ครับ
นะครับยังไงผมต้องกราบขอบคุณนะครับยังไงต้องฝากท่านผู้ชมนะครับที่ยังมีความศรัทธานะครับ ในทีมงานของเอกชัยอยู่นะครับไม่ว่าท่านจะรักผมหรือว่าท่านจะรักศิลปินคนไหนของผมนะครับถือว่าเราคือทีมงานเดียวกันนะครับผมก็ทำการแสดงไม่ได้แต่ก็จะทำประโยชน์ด้านหลังเวทีก็แล้วกันนะครับจะให้ท่านผู้ชมที่มาชมเนี่ยได้รับความสุขนะครับก็ไม่รู้ว่าจะออกมาร้องเพลงได้ทุกวันหรือเปล่านะครับยังไงก็แต่จริงๆอยากออกมาพบท่านผู้ชมนะครับยังไงถ้าวันไหนไหวก็จะออกมาร้องเพลงนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับยังไงอีก4คืนถ้าหากว่ายังรักยังสงสารเอกชัยราชันนะครับมาช่วยผมอีกสัก4คืนนะครับแล้วก็กว่าจะกลับไปทำการแสดงที่วัดใหม่ก็ คงต้องเว้นสักอาทิตย์2อาทิตย์นะครับกว่าจะได้พบกันนะครับ
ครับ
ครับ
ครับยังไงก็พรุ่งนี้คงจะได้พบท่านตรงหน้าเวทีอีกครั้งนะครับกราบขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับ
ครับ
ไหนๆว่าเอกชัยก็ออกมาแล้วเดี๋ยวเราจะเอกชัยรำทุงเลท่านผู้ชมดูสักรอบหนึ่ง
เฮ้ย
เป็น
มึงอ่ะชอบแกล้งพี่
เดี๋ยวเชิญศิลปินฝ่ายหญิงด้านหน้า
พี่หัวเราะไม่ได้
ครับผม
เลยดีกว่า
ครับผม
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวขึ้นวันที่6เนี่ยเล่นเสร็จเราต้องรื้อเวทีใช่ไหม
หรือเวทีหรือเวที
ไอหัวหน้าเวทีเนี่ยตกเวทีไปวันแรกแล้ว
ไอ้หัวหน้าคอมบอ